สระในภาษาไทย สระ หมายถึง เครื่องหมายที่ใช้แทนเสียง ที่เปล่งออกมาจากปอด ผ่านหลอดลม และกล่องเสียงจากลำคอผ่านมาถึงช่องปาก หรือช่องจมูก โดยไม่ถูกอวัยวะใดสกัดกั้นเลย วันนี้หนูๆมาเรียนรู้สระในภาษาไทยกันเถอะ สระในภาษาไทย มี สามสิบสอง เสียง ยี่สิบเอ็ด รูป
ภาษาไทยจงจำไว้ให้ดีๆเสียงยาวเสียงสั้นนั้นมี ต่อไปนี้ต้องจำ อะอาอีอีอืออือ อูอูน่าดูน่าขำเอเอแอแอต้องจำแล้วเติมโอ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  เออเออเอียเอียเอือเอือ อัวอัวต่อตัวนี่หนอ ลือลือรือลือแล้วรอ ต่อท้ายอังไอไอเอา
สระอะ ออะอะ สระอะ สระอา ออาอา สระอา สระอิ ออิอิ สระอิ สระอี ออีอี สระอี สระอึ ออึอึ สระอึ สระอือ ออืออือ สระอือ สระอุ ออุอุ สระอุ สระอู ออูอู สระอู สระเอะ อเอะเอะ สระเอะ สระเอ อเอเอ สระเอ สระแอะ อแอะแอะ สระแอะ สระแอ อแอแอ สระแอ สระโอ อโอโอ สระโอ สระโอ อโอโอ สระโอ สระอ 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 สระอ สระอ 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 สระอ สระเอ อเอเอ สระเอ สระเออ เออเออ สระเออ สระเอีย อเอียเอีย สระเอีย สระเอีย อเอียเอีย สระเอีย สระเอือ อเอือเอือ สระเอือ สระเอือ อเอือเอือ สระเอือ สระอัว ออัวอัว สระอัว สระอัว ออัวอัว สระอัว รึ รือ รึ รือ ดึ เดอ ดึ เดอ สระอำ ออำอำ สระอำ สระไอไม้มลาย อไอไอ สระไอไม้มลาย สระไอไม้ม้วน อไอไอ สระไอไม้ม้วน สระเอา อเอาเอา สระเอา